นะครับดูสูตรพื้นฐานในการอินทิเกรต สองชุดนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ แล้วก็ฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิกฟังก์ชันนะครับ ลองดูนะครับ ก็ตามสูตรนะครับ สมมุตินะครับข้อ 1 สูตรที่1ครับดูสูตรที่ 1 สูตรที่ 1สูตรที่ 1 คือเวลาเราไปเจออินทิเกรต sin u เนี่ยเทียบตัวแปร u มันจะเท่ากับลบ cos u แล้วก็บวก c ตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ก็สมมติผมไปเจออินทิเกรต sin ของ x กำลังสองอย่างนี้ แล้วก็ diff x กำลังสองอย่างเงี้ย ผมก็จะเท่ากับดูนะครับ ให้มองสภาพครับว่าอะไรเล่นบทบาทเป็น u x กำลังสองนะครับเล่นบทบาทเป็น u u คืออะไร u คืออยู่ข้างหลังตัว d อ่ะ โอเคครับมันก็จะได้อะไรลบ cos u บวก c มันก็จะได้เท่ากับลบ cos u x กำลังสอง ครับแล้วก็บวกด้วย c ตัวนี้ โอเคนะครับ ลักษณะนั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้บางคนเขาก็เขียนวงเล็บด้วยบางคนก็ไม่เขียนนะครับเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้เองนะครับเนี่ยตรงเนี้ย โอเคนะครับ cos u ตัวนี้นะครับ มีวงเล็บด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน จะมีวงเล็บอยู่ตรงนี้ ให้วงเล็บที่บ่งบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไซน์ของไอ้ก้อนนี้นะครับ ลักษณะนั้น โอเคนะอันนี้ก็เหมือนกันครับ cos ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจำเป็นต้องรู้เองอะว่าณตอนนี้มันบทบาทมันคืออะไร เนี่ย cos ของ x กำลังสอง โอเคนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างข้อสูตรที่ 2 บ้างครับ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2เอาสูตรที่ 3แล้วกันครับ ผมขยับเป็น 3 แล้วกันครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ต้องทำทุกอันหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอตัวจริง ๆ ใน รวมๆกันนะครับ อันนี้มันแยกๆอยู่นะครับอันที่ 3 ครับ ถ้าเราไปเจออินทิเกรตของ sec นะครับกำลังสองของอะไรของ 2x ลืมเขียนสูตรนะครับ sec กำลัง 2 u du นะครับ ก็จะเท่ากับ อะไรครับ ตัวนี้เท่ากับ sec กำลังสองนะครับ ก็ได้ tan u แล้วก็บวกด้วย c ตัวนี้คือสูตรมันนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้ขึ้นมาเขียนข้างบนตรงนี้ดีกว่านะครับและจะน่า จะดูสวยกว่า บรรทัดเดียวกันนะครับมาตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ก็ไปเจออินทิเกรต นะครับอินทิเกรตสมมุตินะครับ ผมไปเจออินทิเกรต sec กำลังสองของอะไรล่ะของ 3x แล้วกันอย่างเงี้ยของ 3x d ตัวนี้ d 3x นะครับ ถึงจะใช้สูตรได้ ครับก็จะเท่ากับอะไรเท่ากับ tan u u คืออะไร u คือ 3x ครับแล้วก็บวกด้วย c โอเคนะครับมองให้ออกนะครับว่าอะไรคือ u อ่ะสิ่งสำคัญคือตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับต้องเหมือนกันมันถึงจะใช้สูตรได้มันต้องเหมือนกันถึงจะใช้สูตรได้ อ่ะ อันที่สูตรที่5นะครับสูตรเบอร์5สูตรเบอร์5นะครับอินทิเกรต sec u sec u tan u diff u ก็จะเท่ากับอะไรครับ integrate sec tan ก็ได้ sec เพราะอะไรนะครับ สูตรพวกนี้มาจากอะไรก็มาจากที่ว่าเนื่องจากว่าเวลาเรา diff อ่ะ เวลาเรา diff sec อ่ะมันได้ sec tan เราไปเปิดสูตร diff ดูก็ได้เรา diff tan มันได้ sec กำลังสอง เรา diff ลบ cos มันได้ sin โอเคนะครับมันมาจากตัวนี้นะครับ สมมติตัวอย่างนี้ก็คือ integrate ตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติผมมี integrate sec sec ของอะไร sec ของอะไรดี x กำลังสองแล้วกันครับ กับ tan ของ x กำลังสองสังเกตนะครับเหมือนกันนะครับ มันต้องเหมือนกัน แล้วก็ d นะครับ d จะใช้สูตรได้ d ตัวนี้ก็ต้องเหมือนกัน ถึงจะใช้สูตรได้ มันก็จะเท่ากับ sec ของ x กำลังสอง แล้วก็บวก c มันจะใช้สูตรได้ต้องเหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวต่อไปหน้าที่ของเราเวลาเราเจอโจทย์ที่ไม่เหมือนกันอะหน้าที่ของเราคือต้องปรับให้มันเหมือนกัน สูตรเบอร์7นะครับ integrate tan tan u du จะต้องเท่ากับ ลบ ln ค่าสมบูรณ์ของ cos u แล้วก็บวก c นะครับตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติผมไปเจอ integrate tan tan ของ x กำลัง2บวก1บ้าง โอเคครับd ก็ต้องเป็น d ของ x กำลัง2บวก1อย่างเงี้ยมันถึงจะใช้สูตรได้ ผมย้ำนะครับ มันถึงจะใช้สูตรได้นะครับ ลบ ก็ได้ลบ ln ของอะไร ln ของ cos cos อะไร cos ของ x กำลัง2บวก1โอเคนะครับแล้วค่อยบวก c อย่างนี้ โอเคนะครับผมย้ำเสมอนะครับพยายามเขียนย้ำให้ดูครับว่ามันจะใช้สูตรได้ข้างหลัง d กับอีกตัวนี้ต้องมองให้มันเหมือนกันนะครับ เพราะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนให้มันเหมือนกันให้มันตรงสูตร เราไปเจอโจทย์แน่ๆครับ เราไปเจอโดยทั่วไปเราอาจจะเจอไม่ตรงหรอกนะครับ ไม่ตรงกัน เราก็เลยจำเป็นต้องปรับให้มันตรง integrate sec sec u du ก็จะเท่ากับ ln ของ sec sec อะไร sec u บวกด้วย tan u ครับบวก c ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่าง อันนี้ก็ไม่เขียนเยอะแล้วกันเนาะอันนี้เป็น sec ผมใช้เป็น sec x dx โอเคนะครับ ก็จะเท่ากับอะไร ln ของ sec sec x เลยนะครับ แล้วก็บวกกับ tan x อย่างเงี้ย โอเคนะครับ แล้วก็บวกด้วย c ลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ มาดูชุดของไฮเปอร์โบลิกบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สูตรเราไม่จำเป็นต้องจำอยู่แล้วนะครับ เรา มีสูตรให้เราก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองคือที่ผมพยายามเขียนให้ดูเพราะว่าต้องฝึกเทียบตัวแปรนะครับ เทียบตัวแปรให้ได้ สมมตินะครับไฮเปอร์โบลิกนะครับไฮเปอร์โบลิกชุดนี้นะครับ ชุด ผมเอาทำข้อ 2 บ้างแล้วกันนะครับ ชุดของไฮเปอร์โบลิก ข้อ 2 นะครับ สูตรไฮเปอร์โบลิกข้อ 2เราไปเจอไฮเปอร์โบลิก cos นะครับ ของอะไรของ 2x นะครับของ 2x นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็น 2x นะครับ d 2x แต่ถ้ามันเป็น 2x ปุ๊บ มันก็ต้อง d 2x เงี้ยเอาลืมเขียนสูตรก่อน ลืมเขียนสูตรก่อน เดี๋ยวค่อยยกตัวอย่าง hyperbolic u du ก็จะเท่ากับอะไรครับ ก็ดูสูตรนะครับ ก็ได้ hyperbolic sin u แล้วก็บวก 4 ตัวอย่างก็อย่างเช่นครับ ตัวอย่างเช่น integrate อะไร integrate cos ของ integrate cos ของhyperbolic cos ของ 2x นะครับ d 2x ก็จะเท่ากับ hyperbolic sin ของ 2x แล้วก็บวกด้วย 4 โอเคนะครับ <coughs> เว้นนิดนึงครับ เป็นสูตรคนละชุดกัน เว้นสักบรรทัดหนึ่งโอเคนะครับอย่างนี้ <coughs> ถัดไปนะครับ สูตรชุดที่ 4 ชุดที่ 4 สูตรชุดที่ 4 นะครับ integrate cosec hyperbolic cosec กำลัง 2 u du นะครับ ก็จะเท่ากับลบ cot ลบ hyperbolic cot u แล้วก็บวก 4 ตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นไปเจอ hyperbolic cosec hyperbolic cosec นะครับกำลังสองของ x กำลังสองแล้วก็ d x กำลังสองครับก็จะเท่ากับนะครับเนี่ยมันจะใช้สูตรได้มันต้องเหมือนกัน ผมพยายามย้ำนะครับ มันต้องเหมือนกัน มันก็จะออกมาเป็นลบ hyperbolic cot ของอะไรของ x กำลังสองแล้วก็บวกด้วย4โอเคนะครับ สูตรเบอร์ 6 บ้างนะครับ เบอร์ 6 เบอร์ 6 นะครับ integrate ของ hyperbolic cosec u นะครับ คูณกับ hyperbolic cot u du ก็จะเท่ากับลบ hyperbolic cosec u แล้วก็บวก 4โอเคนะครับก็จะลองดูตัวอย่างครับ สมมุติผมไปเจอ hyperbolic cosec ของ x แล้วกันนะครับ คูณกับ hyperbolic cot ของ x d dx นะครับ มันก็ตรงสูตรเห็นไหม x นะครับ x อันนี้ก็ x เหมือนกัน มันก็จะออกมาเท่ากับอะไรครับ ลบ hyperbolic cosec x นะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 อย่างเงี้ย มันก็จะเท่ากับตัวนี้ โอเคนะครับ แค่อันนี้แค่พยายามฝึกให้เห็นว่าโอเคเนี่ย คือสิ่งสำคัญคือมันต้องตรงสูตรเป๊ะเป๊ะเป๊ะจนถึงจะออกมาตามสูตร หน้าที่ของเราต่อไปถ้ามันไม่ตรงสูตร เราต้องปรับให้มันตรงสูตร มันก็จะมีเทคนิคต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ เพื่อให้มัน integrate ได้